กล้องมา
ถ่ายแล้ว
ไม่เอากล้องมาที่หน้าพี่ก่อน คือจะอธิบายว่า รถเนี่ยที่แรกอ่ะ ฝามันพัง วาล์วโค้ดสองตัว แคม กับสลักเนี่ยมันขยับไม่ได้ ก็ไปจ้างช่างซ่อมมาทั้งหมด 4,000 บาท แต่เครื่องล่างเนี่ยท่อนล่างเนี่ยผ่าเอง แล้วก็ประกอบเอง แล้วก็ ทำอีกหลายรายการนะ รวมแล้วประมาณ 6,000 บาท ช่างจะให้ช่างซ่อมประมาณ 4,000 ซ่อมเองประมาณ 2,000 คือเปลี่ยนประกับด้วยอะไรด้วย ก็ ตอนนี้รถปกติ ตอนนี้ เข็มคาบูเข็มน้ำมันหักครึ่งนึง ก็เลยเอาไอ้ไขควงอะ ไขควงตัดไขควงที่มีขนาดเท่ากับเข็มแล้วก็ใส่แทน ก็บิดได้แต่เข็มอาจจะสั่นหน่อยๆเวลาบิดอาจจะมีสะดุดบ้าง ก็เลย อาจจะถ้าเกิดบิดอยู่ที่แล้วเนี่ยมันก็โอเคบิดได้แรงดีเหมือนกัน อันนี้ให้ฟังเสียงเครื่อง มาฟัง อ่ะเดี๋ยวจะขี่ถ่ายดูแล้วกัน ลองเบรกลองแรงดู